สวัสดีค่ะ จะพาเข้าไปดู ที่โครงการของ ToYoTA เขาทำมาตั้งแต่ปี 2548 นะคะ เขา อนุรักษ์ช่วยขับเคลื่อน สนับสนุน ปลูกป่านะคะ ของ ToYoTA เขาทำทางเดินให้เข้าไปดู โครงการปลูกป่าชายเลนของ ToYoTA มีทางเดินเข้าไป ตอนนี้เราอยู่ที่บางปูนะคะ ตรงนี้เป็นทางที่ให้เข้าไปเดินได้ ไปดูกันลุย ข้างนอกจะเป็นแบบนี้ ร้านอาหารด้วย แล้วก็ข้างในก็เป็น รีสอร์ท เปิด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ อยู่ปากทางนี่ค่ะ ติดต่อห้อง ทางเดินนะคะ คงจะปลอดภัย คงไม่ลึกหรอก คงจะไปทะลุ ตรงที่เราได้เห็นนกด้วย ดูสิจะเดินใช้เวลาเดินกี่นาที เสียงรถก็วิ่งตลอดจังเลย รถ แอมบูเลนซ์เนี่ย โอ้ ใกล้เห็นปลายทาง ใกล้เห็นซุ้มแล้วค่ะ เดินไม่เร็วนะคะ เดินช้า ใกล้เห็นที่ที่เราจะได้ดูนกแล้ว ต้นใหญ่มากเลยค่ะ อนุรักษ์ จากต้นเล็กๆ เก็บขยะด้วยคิดว่าขยะก็ไม่มี สวยงามมาก ใครชอบถ่ายรูปมาถ่ายรูปตอน เช้าเช้า ตอนเย็นก็โอนะเนี่ย ก็มีที่ให้นั่งพักเหนื่อยด้วย วางที่เดิน เดินมาเรื่อยๆเนี่ย อุ๊ยเจอทาง จะทะลุเห็นศาลาสุขใจ ร้านอาหาร ของทหารเรือ แล้วเราก็ดูนกอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเห็นนกบิน แต่ว่านกจะไม่มา เพราะว่าฝั่งนี้ไม่มีอาหารให้เขา เขาก็จะไม่มา ตรงทางสะพานน่ะจะมีอาหารให้เขา มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวแล้วก็ซื้ออาหารให้เขา ก็จะมา มีที่นั่งด้วยนะคะ มีที่นั่งด้วย มีสองศาลา ที่นี่อีกที่หนึ่ง แล้วก็ใกล้สะพานอีกที่หนึ่ง โอ้ ใช้เวลาเดินก็ไม่นานนะคะ เนี่ยเราก็ได้เห็น เนี่ย แล้วข้างหน้าเราเนี่ยก็เป็นที่ที่เขาเริ่มปลูกใหม่ ปลูกโกงกางเพิ่มขึ้นอีก แล้วก็ทำไม้ไผ่กั้นน้ำที่มันจะกระแทกมาเซาะหน้าดินมาเซาะต้นไม้ รู้สึกว่าจะมีทางเดินไปได้อีก ไปได้อีกนะคะ ยอดมากเลย เยี่ยมมากเลย มาเที่ยวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ